ให้เราเป็นหัวหน้าห้องสิ นายมีเหตุผลอะไร ก็เพราะเราเรียนเก่งที่สุดไงล่ะ คนที่เราเลือกก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเท่านั้น แต่เราเก่งนะ
ลูกมะเนี่ยขยันดีจังเลยนะ ตื่นแต่เช้าช่วยมะทำความสะอาดบ้าน แถมยังเก็บหมอนผ้าห่มเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกต่างหาก มะภูมิใจในตัวหนูนะคะ
ก็เรื่องพวกนี้นี่มันเป็นหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนี่คะ เราต้องช่วยกันมาสอนไว้ไปกินข้าวเสร็จแล้วไปโรงเรียนกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวมะไปส่งหนูที่โรงเรียนเสร็จแล้ว มะก็จะเลยไปทำงานเลย โอเคนะคะ
ค่ะนะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนเด็กๆจำได้ไหมคะว่าทั้ง5ข้อมีอะไรกันบ้าง
มีความสัมพันธ์ที่ดี
ข้อที่2
ช่วยเหลือเผื่อแผ่ครับ
ค่ะข้อที่3จ้ะ
ปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนค่ะ
ข้อที่4
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมครับ
และข้อที่5
ชุมชนมีความสุขครับ
ถ้าสมาชิกในชุมชนของเราทำได้ทั้ง5ข้อนี้เลยนะคะชุมชนของเราก็จะมีความสุข นักเรียนคนไหนมีคำถามไหมคะ
คุณครูคะลุงข้างบ้านหนูเขากวาดหน้าบ้านของตัวเอง แล้วเลยมากวาดหน้าบ้านของคนอื่น ทั้งที่ไม่ใช่หน้าบ้านของเขาเอง ทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะคุณลุงเขาเป็นคนมีน้ำใจยังไงล่ะคะและสิ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนทุกคนเลยนะคะ
นอกจากการมีน้ำใจแล้วหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนยังมีอะไรอีกไหมคะ
มีสิจ๊ะเช่นการช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ไม่ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำไม่วาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเพราะคิดว่างานนั้นเป็นงานศิลปะแค่นี้เราก็ช่วยกันอนุรักษ์ได้แล้วค่ะ
คุณครูสอนว่าการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน เราเป็นสมาชิกในชุมชนควรมีส่วนร่วมและรักชุมชนที่เราอยู่
และตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันแล้วนะจ๊ะเด็กๆและก่อนกลับบ้านจ้ะเราจะมาเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่กัน
เพื่อนๆ เรามีวิธีประหยัดน้ำมาแนะนำ
ยังไงหรอ
ยังไงหรอ เอาน้ำที่เราดื่มไม่หมดหรือเอาน้ำที่เราใช้ล้างมือโดยการเอาแก้วน้ำไปรองไว้แล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้เพื่อนๆว่าทำแบบนี้ดีไหม
ดีดี
ไปกันเถอะพวกเรา
เด็กๆเหล่านี้น่ารักจังเลยอ่ะนี่สิเป็นสิ่งที่สังคมต้องการ เอาละค่ะนักเรียนและตอนนี้เราก็จะได้เวลาที่จะมาเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่กันนะคะซึ่งมีคนเสนอชื่อมาทั้งหมด2คนด้วยกันนั่นก็คือฟาอิกและไลลา
ให้เราไปหัวหน้าห้องสิ นายมีเหตุผลอะไร ก็เพราะเราเรียนเก่งที่สุดไงล่ะ คนที่เราเลือกต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเท่านั้น แต่เราเก่งนะ
ใครเลือกฟาอิกยกมือขึ้นค่ะ
ลูกมะเนี่ยใส่ชุดนักเรียนแล้วดูน่ารักมากเลยนะคะ มาเรามารีบทานข้าวกัน เสร็จแล้วมะจะรีบไปส่งหนูที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ มา
ไลลาคะ เมื่อวานน่ะหนูยังไม่ได้บอกมะเลยว่าใครได้เป็นหัวหน้าห้องคนใหม่คะ
อ๋อ คุณครูบอกว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่ได้ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง รักครอบครัว รักโรงเรียน รักชุมชนค่ะมา
และหัวหน้าห้องคนใหม่นั่นก็คือไลลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ รักทุกคนเลยหนูไงคะหัวหน้าคนใหม่ค่ะ
โอ้ยลูกม้าเก่งที่สุดเลยค่ะ